สวัสดีครับตอนนี้พามาเที่ยวที่วัดเดิมบางนางบวชที่ สุพรรณบุรีฮะโหรถเยอะมากอ่ะดูดูเพื่อนเพื่อนดูครับ ยังทยอยกันมาเนี่ย วัดนี้เขา ศรัทธามาเจิมฝ่ามือ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็โชคลาภ โอ้ ญาติโยมมาทำบุญเยอะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ต่อแถวเพื่อเอาบัตรคิวที่จะไปเจิมฝ่ามือนะฮะ โอ้ข้างในก็รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะ หนาแน่นนะ วัดเดิมบางนางบวชอยู่ที่อำเภอเดิมบางนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ยังไม่ได้คิวเลย ยังไม่ได้คิวเลยครับ
เดี๋ยวพาไปดูโอ้นี่หางแถวยังอยู่นี่เลยฮะ
เดี๋ยวรอครูบาขึ้นมาก่อน
ได้ยินแว่วๆว่า ตอนนี้น่าจะเป็นพันไปแล้วละ นี่ไงที่เขารับบัตรคิว ที่รับบัตรคิวอยู่ตรงนี้ฮะแต่ว่า หางแถวอะ นู่นต่อมาจากทางโน้นนะแล้วก็เลื้อยไปนู่นวนศาลาแล้วก็ถึงจะมารับบัตรคิวตรงนี้นะฮะ
ล้นสองสามสี่ สามสิบสี่เต็ม
นั่งรอคิวครับเนี่ยแต่ละคนก็นั่งรอคิว
สามสิบสี่เต็ม เอามาเลยไม่ต้อง ไม่ถูกก็มาได้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอต่อตรงนู้นนะ
เดี๋ยวตอนนี้มาดูพระครูบาเจิมรถนะฮะ ท่าน เบรก เจิมมือแล้วมาเจิมรถแทนนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะ
เป็นต้นไปนะครับไม่มีการจองบัตรคิว
แถวยาวเลยครับ ผู้มีจิตศรัทธาก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะพรมน้ำมนต์ให้นะ
นะครับมาถึงก็มา แสดงตนว่าจะอาบน้ำมนต์นะครับทางวัดที่
วันนี้ท่านพรมน้ำมนต์แล้ว
มาริติป
ตรงนี้เป็น ท้าวเทพสุวรรณนะ ญาติโยมก็จะมาไหว้ขอพรนะนะ
ให้พระครูบาอธิษฐานจิต
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนที่พระอาจารย์ก็เจิม
อันว่าโฉนดที่ดินนี้พระครูบาจะไม่เจอ
ให้นะเจิมฝ่ามือนะ นี่ฮะ
มงคลทำเพื่อให้อยู่กับคุณโยม แต่ท่านปรา
เนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะมายืนรอคิวเพื่อที่ให้เจิม
แปดเก้าครับ แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แปดห้าแปด แปดห้าเก้า แปดเก้าหก
ทริปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพระอาจารย์ที่วัดเดิมบางนางนางบวชนะทำพิธีเจิมมือนะ
ท่านที่มีบัญชีเก้าร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันขึ้นมาเลยครับ
ก็มาครั้งแรกพระอาจารย์ก็จะเจิมให้แค่ มือข้างเดียวนะครั้งที่สองถึงจะเจิมให้ทั้งสองมือฮะ
เก้าร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพัน ขึ้นมาด้านบนเลย
ก็เป็นทริปที่มาทำบุญนะ ก็อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชของจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
เก้าร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันขึ้นมาเลยนะครับดูที่ร่มยืนก่อนก็ได้ครับ
เพื่อนๆว่างก็แวะมาทำบุญได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้นะฮะ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมติดกดติดตามให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ